แบบขัดมันแบบนี้
ขึ้นมาแล้วก็ขยับลงมา
แบบนี้แล้วก็เป็นสามแง่ง
เท่าเมื่อวานขยับลงมาเท่าเมื่อวาน
นะคะและในหนึ่งห่วงเนี่ยนะคะ ในหนึ่งห่วงเนี่ยนะคะหนึ่งห่วงใหญ่เนี่ยจะต้องมีสองห่วงเล็กนะคะอยู่ด้วยกัน นะคะสองห่วงเล็กด้วยกันและจะต้องไม่โดนน้ำยาประสานยิง ยิงให้มันติดกันเพราะฉะนั้นตัวสร้อยมันเลยเป็นที่นิยมของเซียนพระมากๆสำหรับลายนี้ฉุดกระชากไงก็ไม่ขาดนะคะลายนี้เป็นลายที่แข็งแรงมากเลยแข็งแรงมากๆนะคะมีตั้งแต่น้ำหนักหนึ่งบอหนึ่งบาทนะไปจนถึงน้ำหนักสิบบาทเลยรอบนี้นะคะนะแล้วก็มีลูกค้าบางท่านก็คือจองไว้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในรอบนี้ใครที่ดูน้ำหนักไหนไซส์ไหนไว้ถ้าเห็นถูกใจทักแชทสอบถามเช็คสต็อกก่อนมาหน้าร้านนะคะนะคะ นี่คือไซส์หนึ่งบอนะรอบนี้มาทั้งหมดหนึ่งบอมาให้เลือกสามเส้นนะคะสามเส้นนะ
ใส่ใจเท่าไหร่
ยี่สิบสองนิ้วนะคะประมาณนี้นะคะต่อไปไซส์น้ำหนักสองบอค่ะซ้อไล่ไปสองบอให้เลย
แต่ละแบบมีประสบการณ์
สองบอ
ประมาณเจ็ดพันห้า
มาสองบอ สองบอคือก็จะหนาขึ้นมาอีกนะคะหนาขึ้นมาอีกนิดนึง ยาวสามสิบนิ้วไทยค่ะสองบอสามสิบนิ้วไทยเป็นเป็นในแบบให้หน่อยได้ไหม
โอนตัง
สามสิบนิ้วไทยจะยาวประมาณนี้นะคะสามสิบนิ้วไทยยาวประมาณนี้นะคะพี่ๆค่ะสามสิบนิ้วเป็นระดับความยาวที่เซียนพระชอบใส่นะคะชอบใส่นะคะสามสิบนิ้วนะสามสิบนิ้วนะคะมันจะไม่ค่อยแข็งแรงยี่สิบแปด อ่ะมาหนูมาใส่เทียบให้ดูหน่อยละกันไหนๆก็นี่ละ นะอันนี้ยาวยี่สิบแปดน้ำหนักสองบอนะยาวยี่สิบแปด ยาวสามสิบ
เช็คหน้าไปก่อนนะครับลูกค้าโอนให้เรียบร้อยนะครับ
นะคะยี่สิบแปดและสามสิบนะ ยาวเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะมีมาสอง step แล้วก็มี ยี่สิบแปดเนาะสามสิบนี่แหละค่ะมีอย่างละสี่มีอย่างละสี่เส้น นะคะมีอย่างละสี่เส้นนะคะคุณพานุวัฒน์สองบอห้าหน้าหนึ่งหลังจะเป็นลายอื่นนะอ่ะหนูไปหยิบหกองค์มาเลยค่ะนะคะนะ สามบอรอบนี้สำหรับคนที่ชอบความยาวแบบปกติ นะคะคือประมาณยี่สิบหกนิ้วคือสวมคอแบบคนทั่วไปสามบอเป็นแบบนี้ค่ะยี่สิบหกนิ้ว ยี่สิบหกนิ้วนะคะลายนี้นะห่วงคู่ตันนะซอมาแค่ยี่สิบเจ็ดนิ้วค่ะ สามบอยี่สิบเจ็ดนิ้วยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะยี่สิบเจ็ดนิ้วนะ สามบอยี่สิบเจ็ดนิ้วและ สามบอยี่สิบแปดนิ้วค่ะอุ้ยไล่ไซส์สนุกเวอร์ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามบอแบบห้อยองค์เดียวเพื่อน และสามบอ
จะไปหนึ่งสลึง
ห้อยยาวสามสิบสองนิ้วค่ะ สามสิบสองนิ้วสามบอค่ะ ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบสองค่ะ
ราคาเจ็ดพันสาม
และ
สามร้อยนะครับลูกค้า ครับ
และยาวโอ้โหสามสิบสามนิ้วค่ะ
หรือเราให้เขาหลอก
ยาวไปอีก เอ้าใครอยากได้ยาวเบอร์ไหนเชิญจัดนะคะสามบอมียาวเท่านี้ค่ะ
ถึงว่ามันก็ไม่น่า
ใครที่เล็งไว้แล้วถามซ้อนในกล่องข้อความเยอะๆนะคะแล้วก็ กลับมาดูย้อนหลังนะคะ หนึ่งเลยเขาต้องบอกก่อนนะว่าสินค้ามันมาเป็นรอบๆเป็นจำนวนจำกัดสำหรับคนที่จองไว้มัดจำจองไว้ก็คือจะเก็บของให้เลยแต่คนไหนที่ยังไม่อยากมัดจำแล้วคืออยากจะมาเห็นของจริงหน้าร้านก็มาลุ้นกันอีกทีนึงแต่ถ้าคนไหนเห็นของจริงในคลิปแล้วอย่างเงี้ยเห็นของในคลิปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคของมันมาแล้วฉันดูในคลิปแล้วฉันโอเคแล้วฉันขอจองเลยเพราะว่าถ้าฉันมาหน้าร้านเดี๋ยวฉันจะต้องมานั่งเสี่ยงลุ้นกับคนอื่นที่มาเอาหน้าร้านแข่งกันอีกนะคะก็ จองไว้เลยจองไว้เลยค่ะแต่ถ้าคนไหนไม่จองนะคะก็มาลุ้นหน้าร้านอีกทีนึงว่ายังมีเหลืออยู่ไหมนะคะนะสเปคนี้เป็นสเปคเส้นโค้ยนะซอบอกก่อนเป็นช่างที่ทำลายนี้โดยเฉพาะนะคะเป็นช่างที่สั่งทำลายนี้โดยเฉพาะเท่านั้นนะคะจะไม่เหมือนกับสเปคของร้านอื่นๆนะคะเป็นสเปคที่ช่างทำลายนี้โดยเฉพาะจริงๆนะคะ ต่อไปสามบอมีอีกสเปคหนึ่งค่ะเป็นสเปคที่ไม่มีตะขอ นะคะสำหรับคนห้อยแบบสามองค์จะเป็นหัวจรวดแบบนี้ นะคะหัวจรวดแบบนี้นะ นะคะแล้วก็ห้อยนะคะได้องค์เดียวใครจะห้อยด้านหลังอะไรเพิ่มพี่ๆสามารถ modify ห่วงเพิ่มที่หน้าร้านได้นะคะจะเป็นห่วงเก้าหกห้าเลยนะเพิ่มห่วงตรงนี้จะห้อยพระสามองค์สี่องค์ห้าองค์ตะกรุดหน้าตะกรุดหลังอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มได้เลยน้ำหนักเต็มนะคะน้ำหนักเต็มสามบาทเส้นนี้แต่จะเป็นสไตล์แบบสาม สามหูใส่กับสามหู
ถ่ายรูปนะ
นะคะโดยไม่มีตะขอตัว เอ็ม ได้เต็มเต็มสามบาท นะคะนี่คือจะเป็นสไตล์นี้นะนะคะหรือใครจะใส่กับไอ้ตะกี้เนี้ยไอโดนัทตะกี้เนี้ยหรือว่าโอริงเพชรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะลายนี้นะน้ำหนักสามบอ นะคะถามเส้นนี้ยาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะอันนี้ค่ะน้ำหนักสามบอนะคะยาว ยี่สิบแปดนิ้วไทยค่ะ ยี่สิบแปดนิ้วไทยยี่สิบแปดนิ้วไทยไปแล้ว
อันไหนไปแล้วบ้าง ขอถ่าย
แล้วก็ไปแล้วอันนี้ยัง
โอเค
ยี่สิบแปดนิ้วไทยห้อยได้สามองค์ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าความยาวชอบจำนวนพาร์ทที่มีอาจจะยังไม่เยอะพอพี่ modify เพิ่มได้นะคะห่วงก็ไปซื้อเพิ่มเอาที่หน้าร้านนะห่วงหนึ่งก็ประมาณพันนิดๆใช่ไหมพันนิดๆไม่ฝนห่วงหนึ่งอะที่ modify อะพันนิดๆไอ้ค่า modify
เรื่องที่หนึ่งพันเรื่องที่หนึ่ง
ค่า modify ซ้อไม่คิดคิดแต่ค่าห่วงอย่างเดียวนะคะ modify ให้ฟรีนะคะนะอันนี้นะห้อยได้สามองค์นะคะห้อยได้สามองค์นะคะซ้อย้ำก่อนนะพี่ๆยาวยี่สิบแปดนิ้วนะสามองค์น้ำหนักสามบอ สามบาทนะคะแล้วก็ ยาวสามสิบนิ้วนะคะสามสิบนิ้วค่ะสามองค์ค่ะสามสิบนิ้วประมาณนี้ค่ะซ้อเป็นผู้หญิงสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะคะนะคะหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรนะคะเป็นความยาวที่เกือบเกือบกับไซส์ผู้ชายเลยนะคะทั้งหุ่นทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะอ่ะอันนี้นะยาวสามสิบนิ้วน้ำหนักสามบอยาวประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้แชทแชทหนังร้านเยอะมากนะคะพอ เอ่อน้องเขาเริ่มทยอยโทรแจ้งลูกค้านะคะเริ่มทยอยโทรแจ้งลูกค้าที่โอนจองไว้แล้วนะคะต่อไปสามสิบ สามสิบสองนิ้วนะคะสามบอห้อยได้สามองค์ค่ะ นะคะ สามบอห้อยได้สามองค์นะคะโรงงานถามว่าซ้อขายแต่ลายนี้หรอ <laughs> นะคะโรงงานถามว่าซ้อขายแต่ลายนี้เหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเปล่านะคะเออขายลายอื่นด้วยแต่ว่าลายนี้คือเซียนพระนิยมมากๆนะคะอ่ะนะนะคะสามสิบสองนิ้วสามบอห้อยได้สามองค์ค่ะ แต่ละสเปคมาไม่เท่ากันนะเอ็กงานตันนะคะห้อยหลายองค์แนะนำตั้งแต่สามบอขึ้นไปถ้าห้อยน้อยองค์ตั้งแต่หนึ่งและสองพอโอเคค่ะน้อยองค์ของซอคือแค่หนึ่งและสององค์เท่านั้นนะมากกว่านี้คืออาจจะต้อง ต้องยอมรับความเสี่ยงนะคะในแบบว่ามันอาจจะไม่ได้แข็งแรงเท่ากับน้ำหนักสาม สี่ ห้าอะไรอย่างนี้นะคะนะอ่ะอันนี้สามบอสี่องค์นะคะสามบอสี่องค์ค่ะ ต่อไปสามบอห้าองค์ค่ะสามบอห้าองค์ ยาวยี่สิบแปดนิ้วค่ะ สามบอห้าองค์ยาวยี่สิบแปดนิ้วนะคะจริงๆหน้าร้านมีหลายลายมากเลยนะคะที่ห้อยได้แบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะแล้วก็ทุกน้ำหนักนะคะเพียงแต่ว่ารอบนี้เป็นอะไรที่คนรอคอยลายนี้มานานซ้อเลยต้องขอมาขยี้สำหรับลายนี้เฉพาะก่อนนะคะไม่อย่างนั้นมันหลายคนเขาจดจ่อรอมานานแล้วเขาจะเสียใจนะคะ <coughs> นะคะ สามบอนี้นะ แล้วก็ขอไปสี่บอค่ะ สี่บอตอนนี้น้องก็ขวักไขว่กับการโทรแจ้งลูกค้าสี่บออันนี้ยาวสามสิบนิ้วนะคะห้อยได้สามองค์ค่ะนะคะสี่บอนะห้อยได้สามองค์นะคะสามสิบนิ้วค่ะความหนาหนาขึ้นกว่าสามบอเล็กเล็กน้อยนะคะนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะห้อยได้สามองค์นะสามสิบนิ้วเป็นไซส์สำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบสั้นมากแล้วก็ไม่ชอบยาวมากนะคะก็เป็นไซส์กำลังดียาวประมาณนี้เวลาพระก็จะตกอยู่ที่ประมาณตรงนี้แต่โดยทั่วไปคนจะใส่ประมาณยี่สิบหกนะ คนทั่วไปจะใส่ประมาณยี่สิบหกนิ้วนะคะอันนี้บอกก่อนนะนะคะ แล้วก็เส้นนี้กี่องค์เจ็ดองค์มีคนจองแล้ว